ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะ ไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอ ไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอ ให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกล จะห่างเธอจะรีบไป ให้เธอได้ความสบายใจ
โอ้ย หลังก็ปวด หญ้าในนาก็เยอะ เมื่อไหร่จะหมดสักที
ทำไปน่ะอย่าบ่นไปได้เลยบ่นเหมือนคนแก่เลย นี่พ่อนี่พ่อเห็นนาข้างๆเราไหมทำไมไม่เห็นมีหญ้าขึ้นเลยสักต้น พ่อรู้ไหมว่านาข้างๆเขาทำยังไง
ก็เห็นนาข้างๆบ้านเราอ่ะ มันใช้สารเคมีกำจัดวัชพืช
พ่อคิดว่าเราควรใช้สารเคมีกำจัดวัชพืชเหมือนนาข้างๆไหม
อืม แม่มันจะดีหรือ
ดีสิทำไมจะไม่ดีล่ะ
แต่ถ้าเราใช้สารเคมีปลาในนาเรามันก็จะตายนะ
นี่แกเข้าข้างปลาเหรอ ถ้าต่อไปนะแกปวดหลังนะ แกไม่ต้องให้ฉันนวดให้นะ
โอเคก็ได้งั้นเดี๋ยวไปซื้อของมาเตรียมไว้และจ้างคนงานมาทำ
แค่นี้แหละ ต่อไปนะ ถ้าแกเถียงฉันอีกนะ แกได้นอนนอกบ้านแน่
ครับครับ
เมื่อสองสามีภรรยาได้ตกลงร่วมกันว่าจะใช้สารเคมีในการกำจัดวัชพืช ทั้งสองจึงไปว่าจ้างเพื่อนบ้านเพื่อมาฉีดพ่นสารเคมี ตัดภาพมายังฉากที่สองณหมู่บ้านยานตองแหล่ง มีสามีภรรยาคู่หนึ่งประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำไร่ สามีชื่อว่าศิลาและภรรยามีชื่อว่าจันแรม พบกับฉากที่สองได้เลยครับ
เฮ้อเหนื่อยนะพ่อเศรษฐกิจช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเลย ราคาอ้อยก็ตกต่ำ ได้ข่าวมาว่าราคาอ้อยจะเพิ่มขึ้นตั้ง30 บาทเลยนะปีนี้ เราจะทำยังไงล่ะให้มีอ้อยขายเพิ่มขึ้นมากขึ้นล่ะ
นี่ไงที่ดินเราตั้งเยอะแยะ ปล่อยรกทิ้งไว้ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เราไปจ้างคนมา เราไปจ้างคนตัดต้นไม้ ถางหญ้า แล้วมาปลูกอ้อยเพิ่มกันดีไหม
โอ้เป็นความคิดที่ดีนะ เราจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นเยอะๆ งั้นเราไปหาคนมาตัดต้นไม้กันเลยดีกว่า
ไปไปเราไปตามคนมาตัดต้นไม้ที่สวนเรากันไป
ไปไปเก็บของ โอ้ย
เมื่อสองสามีภรรยาได้ตกลงร่วมกันว่าจะตัดต้นไม้ถางป่าเพื่อขยายพื้นที่ทำไร่ ทั้งสองจึงไปว่าจ้างเพื่อนบ้านเพื่อมาตัดไม้ถางป่า เมื่อมีพายุฟ้าฝนคะนองตกลงมาทำให้ปลาเล็กปลาใหญ่ต่างตื่นน้ำ และออกมากระโดดโลดเต้นอย่างมีความสุข
Baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark. Mommy shark doo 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 doo, mommy shark doo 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 doo, mommy shark doo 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 doo, mommy shark.
และเช้าวันต่อมาหลังจากพายุฝนหยุดแล้ว ได้มีชายกลุ่มหนึ่ง ที่ได้รับการว่าจ้างจากดาวเรืองและเทียนชัย ก็ได้เดินทางมายังที่นาของชาวนาทั้งสอง เพื่อมากำจัดศัตรูพืชตามที่ได้รับว่าจ้าง
เฮ้ยเรามาถึงหน้างานแล้วอ่ะถึงเวลาทำงานเลย จริงเลย ถึงเวลาฆ่าหญ้ากันดีกว่า เอาละรีบทำงานใกล้จะจบงานแล้วเพื่อน ครับท่าน
หลังจากกลุ่มชายดังกล่าวได้ทำหน้าที่ของตนเองเสร็จสิ้นจึงพากันกลับบ้าน ตัดภาพไปยังป่าไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ อันนี้คือป่าไม้ของ ชาวไร่ ซึ่งก็มีสัตว์ป่าเล็กใหญ่หลายชนิดอาศัยอยู่รวมกัน อย่างมีความสุขโดยเฉพาะกระรอก ถ้ามีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์สัตว์ป่าก็จะอาศัยอยู่รวมกันหลากหลายชนิดอย่างมีความสุข แล้วฉากต่อไป ตัดภาพไปยังครอบครัวของปลาที่อาศัยอยู่ณแหล่งน้ำในที่นาของดาวเรืองและเทียนชัย
โอ๊ยพ่อช่วยหนูด้วยแม่ช่วยหนูด้วยคันมากเลย
เป็นอะไรจะลูก ลูกเป็นอะไร ไหนขอดูมือหน่อยอุ้ยปลาไม่มีมือนี่หว่า
แรงจังเลยลูก มีสีฟ้าๆขึ้นด้วย ทำไมลูกเป็นอย่างนี้ลูกเจ็บไหมลูก เจ็บมากค่ะช่วยด้วยแม่
มือหน่อย
โอ๊ยลูกเป็นอะไรแม่จ๋า หนูแสบไปทั้งตัวเลย
ลูกเป็นอะไร ไหนขอดูหน่อย
หนูเป็นอะไร
ไหน ไหน
แน่นหน้าอกไหมลูก
ไหน
หนูเริ่มหายใจไม่ออกแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋า
ลูก
ทำไมลูกแม่เป็นอย่างนี้ แม่จ๋า หนูแสบเหลือเกินหนูเกาจน เกล็ดหนู
อ่ะ
มันจะหล่นไปทั้งตัว
อ่ะ อ่ะอ่ะ
เหมือนจะตายเลยหนูหายใจไม่ออก
ลูก ลูก โอ้โห
ลูก แม่สงสารลูกจังเลยใครมาทำลูกได้แบบนี้
ลู ก โอ้
มนุษย์ใจร้ายมันไปฉีดสารเคมีใส่นาของเราทำให้ลูกของเราตาย
ลูกหลับสบายนะลูก
คนนี้ลูกคนโตของแม่ ถึงจะไม่สมประกอบแต่แม่ก็รักลูก
ลูก แม่นึกถึง ลูกพ่อ
ลูกคนกลาง แม่รักลูกมากนะ ถึงฝันจะหักครีบหลุดหางขาดแม่ก็รักลูกที่สุดเลย คนนี้ลูกคนเล็กของแม่ คนนี้นะ พูดเก่งที่สุดเลยหาอาหารก็เก่งเก่ง มนุษย์ช่างใจร้ายมาทำกับพวกเราได้ลง เสียใจ
แม่ ทำไมมนุษย์ถึงทำอย่างนี้กับครอบครัวเรา ทำไมปลาก็ไม่อยู่ส่วนปลา คนก็ไม่อยู่ส่วนคน พ่อก็รู้ว่าพ่อจะอยู่กับแม่ได้ไม่นานแล้ว แม่ก็อยู่ให้ได้นะ แม่ แม่ ลูก
ทำไมพวกมนุษย์ใจร้ายมันมาทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไง ฉันเสียทั้งลูกๆ3 คน 3 ตัว และสามีอีก1 คน ฉันเป็นทั้งอาหารให้พวกมัน ทำไมมันถึงมาทำแบบนี้กับพวกเรา ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีพวกเขา ฉันต้องไปอยู่ที่อื่นแล้ว
แต่แล้วปลา ก็ตายด้วยฝีมือของมนุษย์ จากการใช้สารเคมีกำจัดวัชพืช เช้าวันต่อมาณป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์บนพื้นที่10 ไร่ของศิลาและจันแรม แต่ทันใดนั้นเอง ได้มีชายกลุ่มหนึ่ง กลุ่มเดิมได้นำอุปกรณ์เครื่องมือตัดไม้เข้ามาบริเวณป่าไม้ ของศิลาและจันแรม
เอาล่ะมาถึงหน้างานเรียบร้อยแล้ววันนี้ ไอเด็กฝึกงาน วันนี้เรามีต้นไม้ที่ต้องตัด4ต้นจากรอบที่แล้วที่เราไปพ่นยาฆ่าหญ้ามา แกตัด2ต้นนั้นเดี๋ยวฉันตัด2ต้นนี้ เริ่ม อะไร เอาละตอนนี้เรามาถึงต้นสุดท้ายกันแล้ว ต้นนี้ดูท่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ตัดยากนิดนึง รีบตัดก่อนบ่ายสองไม่งั้นพี่หมวกพาเราไปแน่ เสียงอะไรวะ เอาละ เท่านี้ก็จบงานของพวกเราแล้ว รีบกลับบ้านก่อนพี่หนุ่มพาเราไปออกรายการกันเถอะ
หลังจากกลุ่มชายเสร็จสิ้นภารกิจต่างก็พากันกลับบ้าน ซึ่งการตัดไม้ทำลายป่าในครั้งนี้ทำให้สัตว์ป่าหลายชนิดไม่มีที่อยู่อาศัย และตัดภาพมายังครอบครัวของกระรอก
ทำไมพวกมนุษย์ใจร้ายกันจังเลยกระรอกอย่างเราจะไปอยู่ที่ไหนกันดีไม่ต้องร้องนะลูก
ไม่เป็นไรนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปสร้างตัวที่ป่าใหม่กัน
เราต้องไปอยู่ป่าสงวนกันซะแล้วงั้นเราจะผันตัวเป็นกระรอกหางกระดิ่งไปกันเถอะพวกเรา
เธอเพิ่งแบกความหวังมากเกินไป เธอเพิ่งเหนื่อยล้าทั้งหัวใจ ใครถึงฝากความหวังไว้มากมายเธอ
เมื่อมนุษย์ทำลายสิ่งแวดล้อมทำให้สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ทั้งสัตว์น้ำและสัตว์ป่าก็ทยอยตายไปทีละตัวไม่มีที่อยู่อาศัย จึงเดือดร้อนไปยังเทวดา ฉากต่อไป พบกับเทวดาผู้น่ารักแต่อกหักเพราะรักคนมีเจ้าของ
ท่านศิวะครับ
อยากเป็นเทวดา เสื้อและผ้าเราก็เป็นตุ๊กตา กรอบสีแดงตาลาของเรา แค่ตัวเราก็เท่านี้
ท่านศิวะครับท่านศิวะครับผมมีเรื่องจะมาฟ้องครับผม
เอ็งมีอะไรวะ
พวกชาวบ้านนะครับพวกชาวบ้านมันตัดต้นไม้ทั้งฉีดยาทำลายสิ่งแวดล้อมเสียหายหมดเลยครับ เราควรทำยังไงดีครับท่าน
ให้มันปั่นจิ้งหรีดดีไหมว่าไอ้พวกชาวบ้านเนี่ยสัก100 ครั้งเอาให้มันเวียนหัวตายไปเลย
บ้า กระโดดตบดีกว่าท่านผมว่า
เออแล้วแต่เองเถอะ
ไป
ไป เดี๋ยวข้าจะให้เจ้าแปลงกายเป็นยมทูตนี่รับไปซะ
ว้าว อมนะโมนะโมนะโม ชาวบ้านจงมาอยู่ จงมาหาข้า
หลังจากเทวดาร่ายมนต์
เพียง
ชาวนาชาวไร่ คนตัดต้นไม้ ก็ได้พากัน มาณ ตรงจุดที่ไม่ได้นัดหมาย
แหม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 
พี่หนุ่มกรรชัยหรือเปล่าเนี่ย
ตายตายแล้ว แต่ละคนแต่ละคน ฮะ เออ พวกเจ้ารู้ไหมพวกเจ้าทำอะไรผิดมาฮะ
ผมไม่ได้ทำเขาทำ
เจ้าเหรอ
พวกข้าไม่ได้ทำพวกมันทำ
อ๋อเจ้าเหรอฮะ
ท่านจะด่าพวกเราไม่ได้นะ พวกเราก็แค่ทำตามหน้าที่ของเรา
ใช่ท่านเราทำตามหน้าที่เขาสั่งผมมาเองอะครับทุกคน
อ๋อสรุปใครผิดเหรออ๋ออ๋อ
ผมแย่
ข้าไม่ทำพวกมันเป็นคนทำ
อ๋ออ๋อไอ้นี่อ๋อทำไมทำงานทำไมฮะ
ข้าแค่ไม่อยากเห็นผัวของข้าต้องปวดหลังทุกๆวันข้าเห็นแล้วข้าเจ็บใจ
นิสัย
อ้าวทำไมว่าแต่ข้าล่ะนาข้างๆก็ทำทำไมว่าแต่ข้าฮะ
เอ้าทำไมอ่ะมีปัญหาไหมอ่ะ
มี
พวกเจ้ารู้ไหมว่าการที่พระเจ้าตัดไม้ทำลายป่า มันเป็นส่วนหนึ่งของภาวะโลกร้อน น้ำป่าฝนตกเนี่ยน้ำป่ามันไหลหลากนะแล้วเจ้าตัดต้นไม้อย่างเงี้ย ไหนจะฉีดยา ลงไปในหมอน้ำใช่ไหมฮะ ฮะ แหม ทำหน้า ไหนจะฉีดยาไหนพวกป่า ผู้ป่าก็ ดิ้นทุรนทุรายทรมาน ไหนคนตักน้ำมาใช้เนี่ยอาบเขาก็ดื่มเห็นไหมเขาเป็นโรคสิ โอ้ย อ๋อพระเจ้ายังสำนึกผิดไหมนะ
ข้าสำนึกผิดแล้วครับท่าน
ฮะ ลืมแล้วเหรอ
ครับผมขอให้สังคมให้โอกาสผมอีกรอบนึง
ฮะ เอาเจ้าอ่ะฮะ
ข้าสำนึกผิดแล้ว
ฮะเจ้าล่ะ
ข้าก็จะไม่ทำอีกแล้ว
แหม ไปงั้นเราไป ใครจะให้โอกาสพระเจ้าอีกสักหนึ่งครั้งแล้วกัน ให้พระเจ้าได้ลงไปทำความดีเหมือนโลกอีกครั้ง ไปกัน
หลังจาก พวกมนุษย์ทั้งชาวนาชาวไร่และก็คนตัดไม้ สำนึกผิดจึง พากันไปปลูกต้นไม้ลดการใช้สารเคมี จากนั้นโลกของเราก็มีความสุข
ความสม ก็มีแมกไม้ต้นทรายต้นน้ำลำธารนะมาจากป่าสู่เมืองจากเขาทะมูลลำเลียงผู้คนและแย่งคน
ตบมือดังเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆจากทีมงานใจสั่งมา